สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
แว่นที่จะมาประมูลคือแว่นที่ใส่อยู่นี่เลยป่ะครับ
อ๋อ เอาไม่ใช่ครับอีกอันหนึ่งครับเป็นแว่นอีกอันหนึ่งใช่เป็นแว่นกันแดดครับ
เป็นแว่นกันแดด ช่วยโอ้ Fendi มันอ่านว่าไงฮะ
ครับ อืมน่าจะ pronounce ได้หลายแบบนะครับผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจริงๆแล้ว original เขาเรียกยังไงอาจจะเป็นดิอะไรแบบนี้แล้วกัน
มันมีความพิเศษยังไงครับแว่นอันนี้ครับหยิบออกมาโชว์หน่อยได้ไหม
อ่า ได้ได้ครับได้
อ๋อ
ก็อันนี้เป็นอันเป็นแว่นกันแดดที่ผมใส่ถ่ายปกซิงเกิล
เฮ้ย
หนึ่งในซิงเกิลของผมที่ชื่อเพลงว่าไม่ใช่ที่ของฉันนะครับ ใช่
เพลงนี้อยู่ในปกซิงเกิลเลย
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกว่าที่เลนส์จะมีความพิเศษด้วย
ใช่ครับเป็นมีลายพริ้นท์บนเลนส์เลย
เหมือนกับมี เป็นโลโก้ของแบรนด์เขา
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
เราจะเริ่มประมูลกันที่เท่าไหร่ดีครับพี่ทอม
อืม ผมว่าเอาถูกๆดีกว่ามันจะได้แบบว่า ไปเรื่อยๆได้ <laughs> ไม่จบเร็ว
ได้ครับ
3,000แล้วกัน3,000
3,000 บาทครับเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะครับแต่ว่า เมื่อสักครู่นี้นะมีคนช่วยตัดตอน 3,000 บาทแล้วโด่งขึ้นเลยนะ 3,000 บาทมีใครให้ไหมฮะยกมือครับ ยกมือครับ 3,000 บาทครับ
ครับ
3,000 บาทอยู่กับพี่เสื้อเขียวนี้อยู่นะครับ
ครับ
พี่เสื้อขาวยกแบบไม่เสียเวลา 5,000 บาทครับ 5,000 บาทนะครับเสื้อดำครับ 6,000 บาทครับ พี่ไอ้ช่วยผมหน่อยดิพี่ไอ้
ครับ ทำด้านนี้ครับ
7,000 บาทครับ 8,000 บาทครับ
ว้าว
พี่ไอ้
เท่าไหร่ครับ 10,000
10,000 บาทครับด้านหน้า 10,000 บาทครับเข้ามาข้างหน้าได้นะครับขยับเข้ามาข้างหน้าได้ผมไม่เห็นนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 บาทนะครับมีใครให้มากกว่า 10,000 บาทเชิญครับ 13,000 บาทครับ
อืม
13,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
13,000 บาทครั้งที่หนึ่ง พี่ไอ้รู้ป่ะพี่ไอ้ยกมาตลอด2ช่วงแต่ยังไม่ได้สักอันเลยนะ
ครับผม
15,000 บาท
15,000 โอเค
15,000 บาทนะครับ พี่ไอ้ว่าไง 15,000 บาทมีไหมฮะ 15,000 บาทครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนในระหว่างนี้ผมลืมถามอันเดียว
ครับ ครับผม
นอกจากความพิเศษที่มันถ่ายบนปกซิงเกิล
ครับ
เพลงชื่อซิงเกิลว่าอะไร
ไม่ใช่ที่ของฉันครับ
ไม่ใช่ที่ของฉันแล้วมันมีความพิเศษอะไรมากกว่านั้นอีกไหมฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ ในการที่จะถ่ายปกอะปกติบางทีก็จะแบบว่ามี costume นู่นนี่นั่นเขาเลือกชุดให้เราอะไรเงี้ยแต่นี่มันเป็นหนึ่งในชิ้นที่เราเป็นคนเลือกเองแล้วเราอยากใส่เองเพราะปกติจริงๆแล้วผมก็เป็นคนไม่ค่อยได้ใส่แว่นกันแดดในการแสดง performance หรือว่าในทางการถ่ายแบบต่างๆ เท่าไหร่อะไรแบบนี้แต่อยากจะใส่ดูเพราะปกติจะเป็นคนใส่แว่นสายตาตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นนี่แทบจะเป็นแว่นอันเดียว ที่คุณทอมเคยใส่
ที่เป็นแว่นกันแดดใช่ครับ
ในการถ่ายปกที่เป็นแว่นกันแดดเลยก็ว่าได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แว่นอันเดียวเท่านั้นที่เคยถ่ายนะฮะ
น้อยคนไม่ค่อยใส่
15,000 บาทยังตกอยู่ที่ พี่สุภาพสตรีเสื้อขาวด้านหน้านี้นะครับ
พี่อ้อยครับ
15,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรฮะ6เหรอครับแปดไม่ใช่19,000หรืออะไรอ๋อ 17,000พี่ 17,000พี่ทำอย่างนี้สิพี่17,000พี่ทำอย่างนี้ผม
17,000โอเคขอบคุณครับ
อ่านไม่ถูก17,000 บาทครั้งที่หนึ่ง20,000 บาทครับ
ว้า
20,000 บาทครับ
ไปทำบุญกันครับไปทำบุญ
ใครที่เป็นแฟนคุณทอมอิสราตัวจริง 20,000 บาทนี่เรื่องเล็กมาก เพราะว่าของที่มีค่ายิ่งกว่าโปสเตอร์นะยิ่งกว่าซิงเกิลพร้อมลายเซ็นคือแว่นที่อยู่ในโปสเตอร์ที่แว่นที่อยู่ในซิงเกิลนั้นน่ะคุณได้ไปเก็บไว้อะ
ใช่
20,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
รีบรีบโทรเปิดวงเงินเพิ่มเลยนะครับ เปิดวงเงินเพิ่มนะครับ
เปิดอยู่
เปิดวงเงิน
ผมจะถ่วงเวลาให้นี่เปิดอยู่ใช่ไหมโอเคผมถ่วงเวลาให้นะแต่ว่าคุณต้องมานะถ่วงเวลาให้อยู่นะพี่ไอ้ระหว่างนี้เป็นจังหวะของเรา พี่ไอ้ว่าอย่างไร ฮะเรามาทั้งวันแล้วเราพลาดช่วงแรกเราพลาดช่วงสองช่วงนี้เป็นช่วงเราแล้วพี่ไอ้ กระสุน เอาไหม ยังไม่เอา 20,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ 20,000 บาท ครั้งที่สองครับ บาท
ครับ
ฮะ22,000 บาท 22,000 บาทครับ มาแล้วฮะ22,000ครับ22,000 บาท เอาไหมชาวต่างชาติข้างหลังสนใจไหม สนใจไหม22,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ อ้าวรีรอรีรอ
ครับ
22,000 บาท
25,000ครับทางด้านหน้า
ฮะ25,000 บาทโอ้25,000 บาทแล้ว You want These glasses from a very famous artist in Thailand. Now it's 25 grand already. Wow, you want more? This lady, 25 grand. You want more?
เอาไหมโชว์หน่อย
โอ้ได้เลยครับได้เลยครับ
คุณทอมใส่ให้เขาดูหน่อย Very famous artist, very famous singer in Thailand.
This is it. Yeah, it's a sunglass from Fenty.
Glasses, yeah. 25. No, thank you. No, thank you.
เขาน่าจะไม่ค่อยชอบใส่แว่น
<laughs> Okay, thank you. 25,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ 25,000 บาท ครั้งที่สองครับ ตกลงว่า
เขาอ๋อไม่อนุมัติใช่ไหมครับทางธนาคารไม่อนุมัติครับผม
ผมจะปิดแล้วนะ นี่ผมใบ้แล้วนะ ถ้าผมพูดอีกทีคือปิดแล้วนะ Are you sure? I'm gonna close the auction. Okay. 25,000 บาท ครั้งที่ 3 ขอเสียงปรบมือให้กับพี่สุภาพสตรี
เออ
เสื้อขาวด้านหน้านี้ด้วยนะครับ เชิญบนเวทีเลยครับพี่ครับ พี่ทอม
ครับผม
คนแรกเนี่ยเขาให้ถอดแว่นออกจากหน้าเขา
ครับ
คนที่สองเนี่ยคุณเต๋าเนี่ยถอดแว่นออกจากหน้า คนที่สองเนี่ยน้องอินเนี่ยเขาสวมแว่นให้
อ่า
แล้วของคุณเนี่ยจะให้ยังไง
ไม่ต้องหรอกเขาบอกมาว่าไม่ต้องยุ่ง
<laughs> พิเศษพิเศษสบายสบาย
โอเคยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณยินดีมากๆเลย
นี่ พี่ใส่กล่องให้ใส่กล่องให้
ที่ได้ทำบุญร่วมกันนะ
พี่ชื่ออะไรครับ พี่อ้อยพี่อ้อยนะครับ ขอบพระคุณมากครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการแว่นแก้ว เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะฮะ
พร้อมครับ นับครับ โอเคหนึ่งสองสาม ครั้งครับ พร้อมครับ
ขอบพระคุณพี่อ้อยนะครับ อ่ะพี่ทอมนิดนึง
ครับผม
ถามความรู้สึกของการได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแว่นแก้วในวันนี้หน่อยครับ
ครับก็จริงๆแล้ว ดีใจนะครับดีใจที่มีการเชื้อเชิญมาร่วมงานในวันนี้ด้วย คือบางทีเราอาจจะ ไปเล่นคอนเสิร์ตค่อนข้างบ่อย ก็ไปร้านแต่ร้านกลางคืนเนาะบางทีก็เจอแต่แบบว่าคนที่ตั้งใจมาสนุกกันอย่างเดียวแต่วันนี้เราได้มาเจอคนที่มาร่วมงาน